สวัสดีครับ ช่องกับแกล้มซาแนลนะครับ วันนี้มื้อนี้ช่องกับแกล้มซาแนลสิพามากิน พี่น้อง ว่าสดๆ เลยเนื้อเบิ่งแน่ พุ้นน่ะ แดงจึ่งขึ่งเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เอ้า พอดีกายไปเขียงเนื้อเขาเจ้า เห็นเขาเจ้าฆ่ากำลังสดๆ นั่นนะ เลย โอ้ คิดอยากคิดชวน ลองมากินเบิ่งกันเนาะว่า ก็เคยกินอยู่นะครับ แล้วมื้อนี้จะมากินกันสู่พี่น้อง มาเด้อ มันสดๆ เลยนี่ ถ่าอยู่นี่ละ ข้างสระนี่ละ ต้มเพี้ยพี่น้องกัน เพี้ยฮ้อนๆ กันเด้อ อุเพี้ยก่อน มันว่าอุเพี้ย พอดีกายนี่ละมา กายเขียงเนื้อเพิ่นละ โอ้ เห็นหอยอุตูดเฮ็ดเปี้ยนอยู่ ขามันน่ะวะ โอ้ เป็นตาแซ่บเลย แดงจึ่งขึ่งอยู่เว้ย คักๆๆ ว่ะ เพี้ย โอ้ เพี้ยมันสุกก่อนพี่น้อง เอาขากับซอยเบิ่งด้วยกันพี่น้อง ตามที่ปีกไปแล้วเพิ่น พี่น้องเลย ตามที่ปีกไปได้ ถ่ายให้ถ่ายแล้ว ถ่ายเลย วางถ่ายเลย นี่พี่น้อง โอ้ ตับก็ได้พุ้นน่ะ แซ่บๆ ตับก็ได้ โอ้ พุ้นน่ะ ลูกน้องได้กินก็มาเร็วขนาดลูกน้องก็ได้ ฝูงบินต่ำเนี่ย โอ้ ลูกน้อง ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ครับ เพียมอุ่นซะก่อน โอ้ กำลังเดือด กำลังเดือด ใส่เกลือจักหน่อยกันพี่น้อง สักหน่อย โอ้ จัก ซอยหอมถ่าเลยเฮา นี่ หอม พี่น้องเลย หอมปันเก็บมาจากสวนใหม่ๆ ได้หอมก็ได้ มึงเลยน้ำลายไหลบ่พี่น้อง มาได้ฟ้าวมาทันอยู่เด้ ทันอยู่เด้เนี่ย เอ้า เดือดแล้วพี่น้อง บอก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  ผงเฮา ป๊อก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 เลยพุ่นน่ะ สดๆ สู่กินเลยเฮา โอ้ สมพอมันบ่ค่อยนั่นหน่อย แนวฆ่าเชื้อมันต้องเติมตลอดเลย แนวฆ่าเชื้อเนี่ย จังซี่แหม กล้องได้ไหมเว้ย หมอลำบ่ได้ไหว้ครูสิแหละ หลาย ต้องกินคาไคซะก่อน เติมขมนิดหน่อยพี่น้อง จังจุ โอ้ ได้การเลย ได้การเลย ผงชูนำแน่ ผงชูนำแน่พี่น้อง ผงชู ปาด ฟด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 นะ ดับซะก่อน โอ้ เออ เพียลงแล้วพี่น้อง เพียลง เพียลง สาละวันเพียลง เพียลง สาละวันเพียลง อ้าว คนละอย่างกันเนาะพี่น้อง ดู ดู คนสำแล้วเป็นหยังกันเนี่ย โอ้ โอ้ ได้การพี่น้อง แน่นเป๊กเลย เหนียวดีเลยวะ โอ้ เปิดไปทำแฮงดีนั่นเนาะ ปลาใส่บัด ใส่ผักหอมมาจักหน่อย โอ้ ลูกน้องก็ได้การเลยลูกน้อง คนๆ ดู ได้การแล้วพี่น้อง พี่น้อง ได้การ ต้องซ่าจักหน่อย มาได้พี่น้องเอ้ย บาดเนี่ย โอ้ย ได้การแล้วได้บาด จักโบกก่อน คาใจ มันคาใจ ได้การ ได้การ โอ้ พญาเพิ่นมาละ ซิมดู ตับหวานๆ มา คักเลยพี่น้อง คักเลย ขมลำๆ เลย ขมเลยค่ะ หวาน เยี่ยมเลย ครับ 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 ตุ้ยไป อันนี้กินแบบพี่น้อง โอ้ หัวตับพี่น้องไป โอ้โห พี่น้อง ว้าย พุ่นน่ะ
โอ้ ดูแมงวันนะ โอ้
ครับ ครับ ครับ
แมงวัน
ครับ หลายๆ รายการพี่น้องครับ
ปาดมาสักตอนนะ
หมูครับ
ปาดมาสักตอนครับ นิดนึง
โอ้ แซ่บ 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 งานมาอย่างแบบ โอ้ บัตร อันนี้บัตร พี่น้องเอ้ย บัตร ซีนดู ซีนดู ครับ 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 คน เนื้อก็บาด พี่น้องเอ้ย บาด
ธรรมชาติ ธรรมชาติ เสียงมา เสียงมา อุ้ย เอามาแล้ว
โอ้ย เจ็บพี่น้อง ครับ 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 อร่อย มากินไหมยังบ่ เนี่ย แล้วก็หลาย แล้วก็ ใส่พริกซะ ไม่ขายเลยเนี่ย
พอกัน
แซ่บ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 โอ้ย เผ็ดก็ได้ใจ ก็เป็นใจเลย แกงกระด้างเอ้า เปิดมือพี่น้องเลย จักสิหอยแหนมปานนี่พุ่นน่ะ โอ้ เผ็ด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  ได้การนี่เลยว่ะ เพื่อ โอ้ มากกว่าละ โอ้ ครับ ครับ ไหนพี่น้องกินกันไหม ข้างหน้าก็เป็น ครับ ผักเลือกกันบ้าง นี่ก่อน ผักเลือกกันบ้าง ครับ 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 หอมเลย แกงนะ ครับ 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 จำตรงนี้ ได้การ มีน้องชายมาปรึกษาว่ามัน โอ้ย ผู้สาวบ่มักว่าซั่น เฮ็ดจั่งใดพี่ผู้สาวจั่งมัก มันว่า โอ้ย ก็เลยว่า โอ้ย ถึงเขาสิมัก เฮ็ดจั่งใดเขาก็มักดอกว่า แต่คนบ่มักอะ เฮ็ดจั่งใดเขาก็บ่มัก ว่าจั่งซี้ แต่คนดังฮักคืออ้ายนี่ก็บ่แม่นคนเจ้าชู้นะ แต่หากมีพออยู่พอกินอยู่เด้ล่ะน้อง <laughs> เอา อยู่นำกัน พู้นน่ะ ครับ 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 แดงจึ่งขึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ สดขนาดว่า สดจนแดงจึ่งขึ่ง พู้นน่ะ เลือดกระไดเมียงเข้าไป โอ้ ครับ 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 เอา เป็นจั่งใดพี่น้อง โอ้ แซ่บ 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 ถ้าอยากกินหยังให้ช่องแชนแนลเฮ็ด แล้วก็กับแกล้มแชนแนลกินหยังก็เมมมาเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ แต่มื้อนี้ได้การอีหลี เมมมา เมมมา มื้อนี้ก็เอาแค่นี้เนาะ ครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ